เราก็จะมา test ส่งงานเนาะ test ก่อนส่งงาน test ระบบ นะครับ ตัวนี้เป็นไม้มะเกลือทั้งลำเนาะ ติดท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกลายธงชาติ ปิดท้ายอีกทีด้วยไม้ขี้เหล็กนะครับมะเกลือทั้งลำ รางมะเกลือ ท้ายมะเกลือ เป็นไม้ที่ลูกค้าส่งมาให้ทำนะครับ ครอบไกสแตนเลสนะครับ ไกเซฟนก ปีก 55 ชัก 75 ทิ้งปลาย 45 นะครับ เดี๋ยวมา test เราจอร้อน ไม่รู้จะโดนหรือเปล่า test เรากาวร้อนนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่ก็ระยะ น่าจะประมาณ 10 เมตรแหละ นะครับ ก็ test ก่อนส่งลูกค้านะครับ งานทุกตัวนะครับ ก็ เป็นงานเล็งรางนะ ไม่ใช่งานศูนย์ แต่ก็ พอได้อยู่นะครับ ก็คือ เล็งจากใต้สติกเกอร์เนี่ย นะครับ ก็เข้าจุดนี้นะครับ ถ้าเป็นปลาก็ไม่เหลือนะครับ เอาฝากผลงานด้วย มะเกลือทั้งลำ ครับ โอเคครับ